Tunder ดูดวงด่วนฉบับจัดเต็ม ชาวราศีพิจิกช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมของเดือน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของชาวพิจิก หลายสิ่งที่เคยนิ่งเงียบ อาจเริ่มเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน ทั้งเรื่องงาน ความรักและการเงิน ดาวอังคารเจ้าเรือนของพิจิก อยู่ในตำแหน่งเร่งเร้าให้ตัดสินใจเด็ดขาด แต่ต้องระวังความรุนแรง หรือการตอบสนองด้วยอารมณ์ เพราะจะนำไปสู่ผลกระทบยาวนาน การงาน ผู้ที่มีงานประจำ งานจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงระบบ หัวหน้างาน หรือบทบาทหน้าที่ที่คุณทำอยู่ อาจรู้สึกว่าโดนโยนเข้ากองไฟ ต้องรับผิดชอบงานที่ไม่ถนัด หรือมีแรงกดดันสูงจากผู้บริหาร เจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์มีเกณฑ์ขยับขยายหรือเปลี่ยนทิศทางธุรกิจ บางคนอาจมีไอเดียโปรดโปรเจกต์ใหม่ หรือหันไปใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการขายหรือโปรโมท เคล็ดลับเสริมดวง พยายามนิ่งให้มากในเวลาคับขัน เพราะความนิ่งจะชนะทุกอย่างในเดือนนี้ หลีกเลี่ยงการโต้เถียงกับผู้ใหญ่ การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการขายทรัพย์สิน มรดก หรือการเคลียร์บัญชีเก่า หนี้หรือภาษี แต่ต้องระวังเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว สุขภาพของตนเอง หรือญาติผู้ใหญ่ การลงทุนหรือเล่นหุ้นควรทำอย่างรอบคอบ ดาวเสาร์ยังคงส่งผลให้มีความล่าช้ากว่าจะได้กำไรเต็มๆ โชคลาภ มีลุ้นโชคจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเก่า สิ่งเก่า หรือเลขที่เคยฝันถึงนานแล้ว ความรัก คนโสด เดือนนี้มีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะคนที่เคยรู้จักในอดีต หรือเจอผ่านการทำงาน แต่ต้องระวังว่าอีกฝ่ายอาจมีพันธะอยู่แล้ว หรือยังไม่ชัดเจน คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีทั้งช่วงหวานและช่วงร้อน ควรระวังการพูดจาที่บาดลึก หรือขุดเรื่องเก่ามาทะเลาะกัน มีแนวโน้มจะตึงเครียดเพราะเรื่องเงินหรือบุคคลที่สาม เคล็ดลับความรัก หาเวลาพักผ่อนร่วมกันแบบเรียบง่าย เช่นปิกนิก หรือนั่งคุยที่บ้าน จะช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพ ร่างกายต้องระวังโรคเก่าหรืออาการเรื้อรัง เช่น ปวดหลัง ปวดกระดูก ระบบเลือด ความดัน จิตใจ อารมณ์แปรปรวนง่าย เครียดเรื่องงานและความรับผิดชอบมากเกินไป อาจต้องหาช่องทางระบาย เช่นออกกำลังกายหรือปฏิบัติธรรม คำแนะนำเสริมดวง ของเสริมดวง หินลาปิสลาซูลี หรือหินสีน้ำเงินเข้ม ช่วยเสริมปัญญาและขจัดพลังลบ บุญเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล ผู้ป่วยเรื้อรัง หรือบริจาคเลือด คำคาถาประจำเดือน นะมะพะทะนะโมพุทธายะ ท่องก่อนนอนเจ็ดจบ พร้อมตั้งจิตให้มั่น สงบใจ สรุป เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่ชาวพิจิกต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในเรื่องใหญ่บางอย่างในชีวิต และต้องใช้ความนิ่ง ความอดทน และความรอบคอบเป็นหลักถึงจะผ่านพ้นความปั่นป่วนไปได้อย่างสง่างาม